สวัสดีครับผมทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำแกงหมูสามชั้นกินกันครับ เป็นแกงเผ็ดแบบไม่ใส่กะทิ ใส่ใบกะเพราหอมฉุนมากเดี๋ยวเริ่มเลยใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ จากนั้นนะครับตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับแล้วก็กะปิครับ ผัดสองอย่างนี้ให้เข้ากันใช้ไฟอ่อนๆผัดเรื่อยๆจนเหลืองหอมแบบนี้ก่อนครับ พอเหลืองหอมดีเรียบร้อยแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปสามร้อยห้าสิบกรัมครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอดีคำนะครับผัดจนหมูสามชั้นเริ่มสุกก่อนครับตรงนี้ก็ยังใช้ไฟกลางๆอยู่ครับไม่ต้องเร่งไฟแรงครับ จากนั้นโรยใบมะกรูดลงไปครับ ผัดจนใบมะกรูดเริ่มมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อนครับแล้วก็เร่งไฟแรงจัดได้เลยครับคราวนี้เราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปครับ ใส่แค่พอท่วมหมูสามชั้นก็พอครับเพราะว่าเราไม่มีผักอะไรเลยวันนี้แล้วหมูสามชั้นเนี่ยสุกได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็ตั้งไฟแรงเลยครับรอจนกว่าหมูสามชั้นจะสุกครับพอหมูสามชั้นสุกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันด้วยน้ำตาลครับ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับหรือใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะครับแล้วก็น้ำปลาครับปรุงแค่สองอย่างใครจะเพิ่มผงปรุงรสผงชูรสอันนี้แล้วแต่เลยครับคลุกเคล้าจนละลายดีนะครับจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดส่วนที่เหลือลงไปครับแล้วก็ตามด้วยพริกจินดาครับ พริกหยวกครับผมผัดจนทุกอย่างสุกดีนะครับไฟแรงๆนะครับตรงนี้นะครับ อ่าน้ำจะประมาณนี้นะครับไม่เยอะมากนะครับเอาไว้คลุกข้าวกินนะครับพอทุกอย่างสุกดีแล้วก็โรยใบกะเพราลงไปได้เลยเร่งไฟแรงๆครับใบกะเพราจะได้มีกลิ่นหอมครับคราวนี้นะครับเราก็รอจนกว่าใบกะเพราจะสุกทุกอย่างสุกดีนะครับแกงเราจะได้ไม่บูดง่ายเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงหมูสามชั้นง่ายๆนะครับเผ็ดร้อนฉุนๆกินข้าวข้าวสวยอร่อยมากๆครับผมเพื่อนๆคนไหนอยากทำสามารถทำตามได้เลยนะครับสวัสดีครับ